สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวสกุชชี่ทำเองนะคะ นี่ อยู่ในถุงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ มีทั้งหมดเก้าชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นแยมโลค่ะ มีหลายไส้นะเนี่ย อันนี้เราใช้ไฮไลท์ทานะคะ ไฮไลท์ก็หมดเลยนะคะ ไม่ slow นะคะ ต่อไปชิ้นที่สองค่ะก็จะเป็นเค้กก้อนหน้ายิ้มนะคะนี่นะ ไม่ slow นะคะอย่างที่บอกค่ะ ต่อไปชิ้นที่สามจะเป็นแครกเกอร์หน้าแมวนะคะแค่หน้าแมวนอนหลับนะ อันนี้จะ slow เฉพาะในถุงนะคะนี่นี่นะข้างหลังจะเขียนคำว่า cat แล้วก็มีจุดๆนะคะ ต่อไปชิ้นที่สี่จะเป็นไอติมค่ะ นี่นะ มีแท็กค่ะทำเองนะ มี ball chain ด้วย ต่อไปชิ้นที่ห้าค่ะ จะเป็นแซนด์วิชนะต่อไปชิ้นที่หกเป็น mini banana นะคะต่อไปชิ้นที่เจ็ดเป็น English bread นะคะ mini English bread นะ นี่ เราทำใหม่นะคะ เป็นเราทาเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ขอบขอบจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่นะ mini English bread สีแดง ball chain นะ แท็ก ต่อไปชิ้นที่แปดเป็นนี่เลยนะ เป็นเค้กก้อนกับแซนด์วิช อันนี้มันไม่ได้ติดกันนะเนี่ยมันแยกกันนะคะ แต่ว่าเราใส่รวมกัน ต่อไปชุดชิ้นสุดท้ายค่ะ มีแท็กนะ เป็นหยดน้ำกับแซนด์วิชนะคะ อันนี้กับอันนี้มีกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นครีมนะ คือเราทาทาสีนะคะ แต่เอ้ยเราไม่ได้ทาสีนะคะ เราใส่เราเอากลิ่นทาเฉยๆนะ ทานิดหน่อยจะได้มีกลิ่น หมดแล้วค่ะกับสกุชชี่ที่ทำเองนะคะ เรียกง่ายๆก็คือสกุชชี่ homemade นะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมาทำอะไรกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะ